ป้า
เลย
โอเค
เฮ้ยหันมาดูสิ
โอ้โห โอ้โหสวยมากเลย
ครั้งแรกได้เดินผ่านไปแล้วนะ ว่าอะไรเนาะขาวๆ
อือหือ
เดี๋ยวป้าแกะให้ดูนะคะแกะจากห่อ
อือหือ
<laughs> น้องแกะจากห่อ
เกิดจากคอ
อ๋อสรุปแล้วน้องคือ
คันเดียวเห็น
เห็ดผึ้งหวานค่ะยูแฮนโอ้โหดูแกะนะคะแกะว้าว ปาด
โอ้ย
ขาวไหมอ้า
ปวดหลังแล้วป้าจ๋า
ย จุ๊บจุ๊บโอเคไป
ขึ้นก่อนนะดูดิเสียดายค่ะ
ถูต้นไม้
ดอกใหญ่มาก
เขาคันหลังเขามาถูต้นไม้
เขามาเล่นต้นไม้เอ้ยมานั่น
มาถูหลังต้นไม้ว่า
จ้ะ จ้ะ อีกหนึ่งดอก อีก เห็ดบ้าเลยแหละ นี่ เนี่ยจ้ะ
โอ้ยเห็ดนี่ยังน่ะ
ผึ้ง
ฮะ
เอาบ่จ้ะ
เห็ดอะไร
ผึ้งหวาน
น้องเอาเลยใหญ่เกินป้ากลัว
โอเคหนูหวานตัดให้หนูหน่อยได้ไหม
ได้เลยค่ะ
เอาหัวออกก็ได้จ้ะ
โอ้โหไม่มีใครเจอเขาเนาะ
แต่มันหนักกันนะ
ไม่เป็นไร อุ้ย
อุ้ยไม่ได้แล้วมั้ง
ข้างในมันนั่นอุ้ย
โอ้ย
อุ้ยให้เป็นป้าเจ้าป่าเจ้าเขาไหม
โอ้ไปเลยจ้ะ
เป็นเจ้าป่าเจ้าเขานี่นะจ๊ะโอเคค่ะ
จ้ะ ไม่ได้เลยจ้ะ
คอยดูเขาจริงๆนะ
อ๋อนี่ ไม่ได้
หรือว่าเขาไม่เห็น
ดอกนี้ คิดว่าเขาไม่เห็นมากกว่า นี่อันนี้ป้าเต่าเอาแน่นอนเนี่ย ตุบุตุปิโอ้โหอันนี้ได้ขาอยู่ เอาดอกน้องก่อน ถึงไหมถึงไหม อู้บเอื้อมเอา จ้ะ ไปเดี๋ยวเอาออกอร่อยเห็ดมะนาวน้องตี
ต้มยำ
เห็ดมะนาวน้องตีจ้ะใหญ่มากดูดิ เอา มันแก่แล้วขาแข็งปึ้ง ไม่เอาแล้วจ้ะ ขอโทษนะจ๊ะที่ถอนขึ้นมาค่ะ นี่ เจออีกแล้วค่ะนี่ นี่ขึ้นมานี่เลยเดี๋ยวให้ป้าตัดนะคะ หัวนี่ได้อยู่นี่ ได้ ไป ให้ป้าตัดให้นะ
นะ มา ป้าตัดให้
โอ้ยเริ่มเหนื่อยแล้ว
เริ่มเหนื่อยแล้วอ่อยแล้วนั่นอีกอันนึงก้มหน่อยเถอะเฮ้ย
โอ้ยละ นี่จ้ะ เอาดีๆตุมุตุมิป้าก็เอาไป พอดีเราไป นี่ เจออีกแล้วค่ะนี่ นี่ขึ้นมานี่เลยเดี๋ยวให้ป้าตัดนะคะ หัวนี่ได้อยู่นี่ ได้ได้ได้ ให้ป้าตัดให้นะ
มา มามาป้าตัดให้
โอ้ยเริ่มเหนื่อยแล้ว
เริ่มเหนื่อยแล้วอ่อยอ่อยแล้วนั่นมีอันนึงก้ม
นี่จ้ะ ดีๆตุมุตุมิป้าก็เอาไป พอดีเราไปป้าเข้าแล้วหนูเข้าร่องนู้นน่ะ
เข้าร่องไหน
นู่นร่องนู้น
ร่องนี้เข้าร่อง
เนี่ยแล้วป้าเข้าร่องนี้หนูจะไปเข้าร่องนู้น
เนี่ยร่องนี้ยังไม่เข้า
ยังเหรอ โอ้โหเยอะเลยเนี่ย เพราะนี้เรายังไม่ได้เดิน เดี๋ยวหนูไปเอาถุงก่อน จ้ะ เดินไปเอาตะกร้ามา จ้ะเดี๋ยวมาตัดขา โอ้ บาเรอเลยค่ะนี่ เราก็ยังอยู่ กันอีกนะคะนี่ อีกหนึ่งดอก นี่จ้ะ เก็บทีเดียวมาตัดขาทีเดียว เป็น นี่เลย ขาได้อยู่ เดี๋ยวจะตัดเอาเฉพาะที่มันได้ โอ้ย ไม่ทันนั่นเลย หลุดเลย นี่จ้ะ มาตัดขากัน ไหนอะ จ้าจ้ะ โอ้ แต่หัวแข็งแข็ง หัวแข็งแข็ง เอาหัวแล้วกัน ฆ่าไม่ได้เอาหัว เพราะว่า เห็ดไอเนี่ยมัน ให้มันนั่นแก่มันก็ยังกรอบอยู่ จ้ะ ที่ตัดเยอะเพราะมันเน่า และอย่างหนึ่งไปก็เดี๋ยวไปตัดอีกออกจากบ้านอะ ไปที่บ้านอะ เพราะว่า มันแก้มันเป็นรากมัน อันนี้นั่นน่ะ จ้ะ เดินเลยเห็ด จ้ะ จ้ะอันนี้ ใช้ได้อยู่ กวางคงเตะเอาไว้ นี่ ก็เอาออกสักหน่อยหนึ่งนี่จ้ะ นี่ก็ได้แล้วค่ะนี่ ขี้เหร่ก็ไม่เป็นไร อร่อย เห็นบ่อดอกนี่นี่จ้ะ นี่ชอบลงลึก มันเป็นลา เอาแต่ที่ตรงดีๆไป ลาเราก็ไม่เอา ลาแล้วลาเลย จ้ะ จ้ะ โอ้โหอยู่เป็นครอบครัวเลย อันนี้ก็ชอบเก็บ ชอบพอๆกับเพชรแดงกับหลังคาแดงเลยนะเอ่ย จ้ะ อยู่กันเป็นครอบครัวเลยจ้า ต้องเอาออกมั่งนะจ้า ไม่อยากแยกเขาเลย แต่ก็ต้องแยกแล้วนี่ โอเคแล้วจ้ะ นี่มันติดมา ไป เดินลง นี่ มันจะป้าเต่าให้มา เก็บเพราะมันใหญ่มากนี่ เพราะว่ามันใหญ่มากจ้ะ นี่จ้ะ ให้ นินจาป้าเต่าไปนี่ นินจาป้าเต่าชอบอย่างนี้ อีกดอก
ใหญ่มาก
ใหญ่ ขอบคุณนะคะ
เป็นราคา
ขอบคุณนะคะเป็น
ราชาแห่งเห็ดวันนี้
นินจาป้าเต่า
จ้า
นี่จ้ะ นี่ หนึ่งดอก โอ้เป็นลา ไม่ได้ไม่ได้ จ้ะ 4 โมงเย็นแล้วป้าเต่า
แล้วนี่นะ นี่นะน้องพร
จ้ะ
นี่
นี่
อันนี้นี่อย่างสวยน้องแท้
โอ้โหนี่ เอาให้ป้าเต่าตัด
นี่ส่งมาให้ป้าเต่าตัดนี่ตัด นี่
โอ้โหดอกนั้นสวยนะ
ให้ดอกนี่ดอกนึง
จ้ะ
แล้วดูจุ่มปี้อยู่นั่นหน่อยนึงนะนี่จุ่มปี้
จ้ะ จ้ะ
ที่เป้าเห็ดค่ะ รับจ้างที่เป้าเห็ดที่
จ้าเขาเห็ดโอ้ ไม่ได้แล้วมั้ง ดูว่า
ไม่รู้ว่ามันโตนะเลย
โหเนี่ยมันหมกอยู่ในป้า
ฮะ
โอ้โหเน่าอันนี้ หมกอยู่หมกอยู่
น้องหมกอยู่
น้องหมกอยู่
อ๋อนี่ เขามอสมันขึ้นสูงเนาะน้องหมกอยู่ เมื่อกี้ป้ายังขำเลยว่าน้องไปหมกอยู่นั่นได้นะตุ้มุตุ้มุ
ตุปุตุปิป้า
โอ้ มา
เจอ
เอา
ป้าถ่ายเอาเลย
เด้อ เห็ดพึ่งเลือดขายาวยาว แข็งปักปักปัก
แข็งปักปักปัก
น้องพรหัวเราะเสียงแข็งป้าปาดอ้วนแท้อ้วนว่า
แข็งปักปัก
ตายแล้วหัวแฉกเหมือนเอียงน่ะเฮ้อ
โอ้
ปาดอีหลีอีหลีอีหลี
อีลีอีลีอีลี
อีหลีอีหลีพ่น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 
อันนี้ล่ะ
ไม่แมนไม่ใช่ไม่ใช่
มาใส่แต่
ตายนี่มันกิ้งโคโลอยู่นั่นโอ้ยใหญ่แท้ใหญ่ว่ะเก็บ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 
เกี้ยงโคโลโคเลเอา
นั่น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  หญ้าเจ้าคุมอยู่นั่นนะ
แหม แม่นป้าในตาดีโอ้โหเหมือนป้าเลย
เฮ้ยเอา กอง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 
อันนี้ว่านี่กัน
อยู่ไหนอยู่ไหนค้านหาเห็ดแล้วค้านหาเห็ด
ควรคาน
ดูดูดู
โอ้โหนี่
ต้องคุกเข่าหาเห็ดแล้วตอนนี้ณตอนนี้ก้มไม่ลงกันแล้วค่ะ
คุกเข่าแล้ว
มันเยอะเกินอ้าวหันมาดูกล้องหน่อยสิโอ้ย
โอ้โห
ทัก FC
ยังไม่เห็นเลยค่ะ
ทัก FC ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย ทัก FC ก่อน
กล้องก็
ทัก FC หน่อยโอ้โห FC ค่ะดูค่ะ
คาละคาละ
นี่คุกเข่าแล้วคุกเข่าเหมือนกับพระแล้วดูสิเขาขึ้นนี่
อันนี้ไปวางให้ป้าก่อน
เอาวางไว้ก่อน โอ้ยดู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 ขึ้นเป็นแง่งเป็นเง่านะคะ โอ้ย
นี่ให้ป้าไปเลยจัดการนี่จ้ะ
โอ้โห ดูดูดูขาเพิ่นขาเพิ่น
ปิดปิดปิด
เอานี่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 
นี่ก็
โอ้ยนี่ขึ้นเป็นแง่งเป็นเง่าค่ะ เปิดผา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 ดโพดโพดโพด
โพดโพโพดโพ
ลองดูจุ่มนี้สิมันจะได้ขนาดไหนเนาะ
นี่
พูดเนี่ยพูดเนี่ย 30 องศาขวามือน้อง
อีกดอกนึง
หันไปหันไป
อันแน่โอ้กวางนี่ป้าใคร
กวางไม่เอาถ่ายคานก่อนนี่คานหาเห็ดแล้ว คานหาเห็ดค่ะอันนี้คานของแท้นั่งพระเพียบเบญจาข้าประดิษฐ์มาหาเห็ดเลย
โอ้โห โอ้โหเอานี้ก่อนเอานี้ก่อน
ว้าย ขึ้นเป็นยวงแม่สูปาด
อยู่ก็เป็น
อีหลีโอ้ยโอ้ยบุญหักษาพยาน บาดอันนี้ขึ้นเป็นช่อค่ะขึ้นเป็นช่อ
โอ้ยหัก
อุ้ยหัก
อ้าวมันหักได้ไง
หักผ่านไม่จัก
นี่
ปาดขึ้นแดงโพดงามงามอีหลี ปาดนะโอ้ยขึ้น ตะอุตตะอุ้ย ดูนี่กองนี้เราหาแล้วนะป๊าบน้องพร ดูค่ะนี่
เสื้อ
โอ้โหอ่ะเดี๋ยวตัดขานะ ตัดขา
เอาให้หนูตัดใช่ไหมโอ้อย่าเลยเดี๋ยวหนูตัด
จะมาตัด
เดี๋ยวหนูตัด ตัดเยอะอีก
ฉันเสียหมด
ตัดออกเยอะเสียอีก
เดี๋ยวขาฉันเสียหมด
นั่นน่ะสิตัดเองเลย
ไม่ต้องถ่ายตัดขาให้เขาดูด้วยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ต้องถ่ายหรอกนะหนูปิดเลยนะ
เออปิดเลยเนาะนั่งตัดกันก่อน
เก๋ อ๋อที่เราเห็นนั่นแหละ เลขเก้ หาได้ไหมเนี่ย เอาไม่ได้
สองหนอนั่นแล้วก็นั่น
หนูวานตัดให้ได้บอ
ได้จ้า
ขอบคุณค่ะ
จ้ารับตัดเห็ดจ้าทั่วราชอาณาจักรเดนมาร์กจ้า รับเดิน รับเป็นเพื่อนเดินป่าเก็บเห็ดค่ะรับได้ หลังเลิกงาน
หลังเลิกงาน
รับได้ทุกวันหลังเลิกงาน มารับป้าแน่ป้าจะมาเก็บเห็ด รับป้าแน่ว้ายตกใจหมด
อันนี้เอาบอ
เอามาให้ป้าตัด
ได้ไหม นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ
รับเป็นเพื่อนเก็บเห็ดทั่วราชอาณาจักร
โอ้
นี่ตะกร้าป้านะจ๊ะ
ได้เพิ่มมานี่ค่ะ
เห็ดอวบอวบอวบ
มือไม่มีใส่แล้วนี่ ได้แต่ เขาเป็นเห็ดพึ่งเอ้ยเห็ดอันนี้แหละ
เหรอนึกว่าใคร
แม่ขยับแค่เนี้ย ดุกดิกดุกดิกเลย
แล้วก็นี่แล้วก็นี่บนนี่ นี่บนนี่บนนี่
ยังไม่เสร็จที่
นู่น
ไหนอันนี้กัน
อันนี้ก่อนอ่ะ
นี่จ้ะ นี่
ในโน้นอีกดอกนึงนั่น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 เห็นไหมน่ะตรงไปข้างหน้า1 องศา
1 องศาฟาเรนไฮต์จ้ะ โอ้ไม่ได้แล้วนั้นน่ะเน่า นี่
แล้วก็ดอกนี้
โอ้โหดอกนี้ดอกนี้
ดอกนี้อย่างงาม
โอ้ย
แล้วก็ดอกนั้น
เฮ้ย หอบเลย
อันนี้นี่อ่ะเขี่ยให้น้องดูก่อนเดี๋ยวน้องเงียม
น้องเงียมใช่
น้องเงียมเถอะ น้องจะเหยียบ นี่ดอก ปากเก็บนี่อย่าเหยียบนะ
ยัง
โอ้ยตกใจหมดเลย
เป็นแล้วอยู่ตั้งไกล คุณป้าขา
โทษนะนี่มาป้าไปตัดให้นั้น
ก็นั่นน่ะสิ
โอเคนี่นะ1 2 3 4นี่เด้อ
จ้าขอบคุณค่ะ
ไอ้นุ่นนะคนไอ้มอสคุมหัวมันอยู่
จ้ะ
มอสคุมหัวอยู่ โอ้ยรับจ้างชี้เป้าเห็ดเด้อค่ะ
จ้างชีพปอเห็ดอีกแล้ว รับหลายอาชีพจัง ป้าเรามีหลายอาชีพนะจ๊ะ ป้าเรารับหลายอาชีพเลย นี่จ้ะ กายต้องการคาเฟอีน เน่า เสียดายจังอวบอันเลย โอ้โห เจอแล้วอย่างสวยเลย ไปเอากัน อวบอัน สวยงาม สวยงามจริงๆ นี่ อวบอันจริงๆจ้ะ นี่จ้ะ นี่เห็นไหมคะ นี่ ไป ตะกร้าสวยมากเลย ตะกร้า
เก็บก่อน เก็บก่อน ให้ โอ้ย น้องพรค่ะ ป๊าด อ่ะ นี่
ป๊าด
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
จ้ะ